สวัสดีครับ จอมยุทธเสี่ยวลงเป่า แห่งกองปราบปลา พามาเบิง วิถีอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ กะ เพิ่นกะสิหาปลา ไปใส่ข้าวสากครับเขาเอื้นว่าประเพณีบุญข้าวสาก ในมื้ออื่น ตกค่ำแลงมาจังซี่กะอยู่เมืองไทยเฮากับตอนนี้กับเวลาประมาณจักห้าโมงแลง ไปพาไปเบิง จอบคักจอบเนี่ยแท้ตี
เราก็เข้าสีจางจนเป็นสีเสียตัวเนื้อ
โอ้
นั่งจักตัว
ย่างจักตัว
เออ นั่น เร็วเร็วเดี๋ยวมึง
อ่า
เส้นแปดก็มี
ใกล้จะได้เซ่บุญข้าวสากอยู่ไว้กันแนวนี่
นั่นตัวเดียวพอรอ
<laughs>
ไปตอนไหน
น้ำทาครับผ่อนนาฝน บ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์ น้ำท่าก็เจิงนอง ตามมาเบิ่งคุณยายอีกรอบนึง อันนี้คุณยายได้ครับว่าเป็นคุณตา
หาปลาไปใส่ข้าวสาก
เรามาหาปลาไปใส่ข้าวสาก
เราปลาบ่
มาเบิ่งเราจะได้ไปใส่ข้าวสากบ่
ปลาบ่หลาย ปลาบ่หลายบ่มีเห็นบ่นั่นบ่มีจักโต
อืม
ปลาอืดปลาอืด
ก็จะได้ใส่ข้าวสากเนาะบาทนี่
ปลาอืด นั่น
โอ้ยนี่ดินี่ดินี่ดิ
นั่นนั่นนั่นมีสองโต
อ่า
ก้อยก้อยนี่แห่น้อย
วันละตัวสองตัว โว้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  โอ้
หลายจัง
โอ้
น้ำไหลบ่บานน้ำไหลบ่บานผมยำเละ ผม ผม บานบ่เจียวนะ
เพิ่นกับผ้าลูกหลานมาเล่นน้ำน้ำมันออกครับผม โอ้ คุณหนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะหน่อย พูดแหม่สวัสดี
พี่แม่
พี่จ้าสวัสดีวันทั้งพี่จ้า
ค่ะ แม่สวัสดีกล้องคน
สวัสดีค่ะเอ
เอาปลาบ่ได้บ่
อน่ารักแต่ว่า
เอาไม่ไปด้วยเหรอ
ฮอดบุญข้าวสากน้ำกสิลากประมาณนี้ครับ อื่นนี่ก็คือเป็นประเพณีบุญข้าวสากของบ้านเฮาครับ พี่น้องเพิ่นก็จะมายกสะดุ้งยกยอ หาปูหาปลา เดี๋ยวไปใส่บุญข้าวสาก บุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับบรรพบุรุษที่ผ่านมาครับ โอ้ มันต่ำด่างครับต่ำม่วงเต้นออกไปแล้ว จวดจวดไปเลย โอ้เสียดายว่าได้ช็อตเด็ดเลย
เฮ้ย กลางน้อยอยู่หันเนาะ
อืด
มันไปหรือมันฆ่าด่างอันนั้น
ยกย่ายยก โอ้ย <laughs> อี
ปลาจะบอกว่าเอา
อ่า ห่วย
อาบน้ำอีกแล้ว
ได้เดี๋ยวดิ ย่ายก อือสิมันคือเพิ่นบ่ ว้า
ยังยา
ปกติครับเขาวิถีชีวิตของบ้านเฮาครับ กับมวลซืนโห่แซวหอดย่ามหาปูหาปลา เฮาบ่ได้ร่ำรวยหรอกครับวิถีชีวิตเฮาหังมีความสุขครับผมในแบบฉบับของเฮานี่ล่ะ หากินหาอยากไป
เมียเขาเมียเขาเมีย
หลายอันเลยครับตั้งนี้ น้ำก็จะแห้งแน่
ยกปลาก็เป็นกันไหนได้หลายกันน่ะ
<laughs> อายายกอูด เอื้อเอื้อเอื้อ ฮ่า ว่างเปล่าอีกแล้ว อืด
ขากับ ปลาแข็งน้อยนั่นเนาะ
การยกย่อนี่ก็ ใส่พลังหลายเตียบอยู่ด้วยครับ บ่แม่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็สิยกขึ้นโลดเด้ มีจังหวะจังโค้นของมันให้กันครับ
ใส่แขนใส่ ท้องพร้อมแล้วขายันพร้อมแล้ว
พ่อยกมาจากปีแล้วพ่อ
ฮะ
ยกย่อนี่มาจากปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วแล้ววะ จนว่าลูกได้เป็นคู่เป็นขั้นมาแล้ว
งาน
ก็ยกย่อนี่ละ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ได้
เป็นไงวะล่ะล่ะยกย่ออยู่
ฮืด
นี่ละ
ฮืด นี่บ่
ผมมีโอ้ย
เอาเบิ่งกันนั่น ฮืดเอาว่างคือกัน
ขาไม่ค่อยหลาย พูดแล้วผู้เพิ่นขั้นสะดุ้งดำดำหมดแล้วเพิ่นมักดำดำขึ้นนั่น เพิ่นมักปลาดำดำขึ้นนั่น
โอ้ คนพายเรือเด่นทุกคน ผู้พายเรือนั่นเขาก็ใส่ม่องใส่ด่าง อืม ได้อยู่นั่นดี อ่า อืด อืด อ้า
พักโค้มาละบาดนี้
อ่า
มามาสามารถยาตกมาใส่สะดุ้งแล้วลูกเอ้ย
มาแล้วครับเจ้าทินมาแล้ว พระโค
มามามา
อีสานบ้านเฮาเอื่นงัว
เอาตัดสองแง่งวางแง่
จากงัวแล้วจากงัวแล้วมาฮอดกระบือครับผม กระบือ อีสานบ้านเฮาเอื่นควาย
มันคือพี่มันลั่นนิ่งนิ่งนี่
อู้ นี่จะตัวอ้วนเนาะ อู้ ไปบักลาไปย่างย่างย่าง
วันนี้ตาที่การเนาะเป็นตาลุ่มลุ่ม
คำมาแรงมากเพื่ออะไรงัวอะไรคุ้ยขอคอ เอามาเบิ่งดู ถุงแงง อืมถุงปลาครับโอ้ยอ่า ปลาคอใหญ่ก็ได้ อุ้ย มันคักเนาะเจ้าเนาะ พอได้ใส่ข้าวสากก็ดอก มืออื่น โอ้โห เอาคนยายยกเวิง อืด อืด อ้าวนี่เด้อเด้อโว้ย อ่า ยายมันเด้อ อันนี้เป็นยังไง อันนี้ว่างอันนี้ว่าง อันนี้ว่าง มือ ตั้งพี่สามบาทนี่อุ้ย ตัวใหญ่เสมอ ปลาเจครับ บ้านเฮาก็เอื้อนปลาสกังแน่ บางบ้านมันก็เอื้อนปลาเจ อ้าว ในปลาเนื้อแข็งกันย่ายก็ได้ ยืด อืม ยืด
แม่หนังก็ถืออยู่ได้คนถูกเป็นพูดมองนั้น มองได้อยู่ ว่าถือไง
สะดุ้งนี่ส่วนมากก็จะเป็น สาวๆล่ะครับ ผู้ชายนี่ก็จะส่วนหน่อยแน่ ส่วนมากจะเป็นของสาวๆเพิ่น ใส่มาตัวหนึ่ง เก็บหอมรอมริบครับ อุ้ยตัวนั้นไงตัวนั้นไง ตัวนั้นไงตัวนั้นไง อืม ได้แล้วข้าวสากห่อหนึ่ง <laughs> ได้ข้าวสากละห่อหนึ่ง ตืด อ่า ตัวนี้ก็ใหญ่ จับดูแม่ตัวปลานั่น ทั้งสี่ทั้งสี่ นี่นะ ปลาจีครับปลาจีอืม นี่ปลาจีปลาจีเร่
ดำแล้วว่าดำเด้อจะว่าแหล่เด้อ ง่ายมองไปโยหันก็ถือคักหมดเนาะเนาะ ใช้ราคาสะดุ้ง
เป็นภาพที่สวยงามครับผม
เฮ้ยข่าวสะดุ้งบ่มีบ่คือปลาเพราะตัวตุ่ม
เป็นวิถี อีสานบ้านเฮาแล้วก็ชื่นใจ มีแห้ง บ่จำเป็นต้องร่ำรวยครับขอให้มีความสุขก็เป็นพ่อ อืด
โอ้ผ่านไป
ว่า สะดุ้งนี้จะสิประมาณจัก แปดศอกได้บ่พอ
เข้าศอกครับ
สะดุ้งเก้าศอกครับผม อืด
เอาว่าป่าพวกใครนี่แปดศอกเก้าศอกหลับเขาก็เจ้ายกสิบศอกก็มี โอ้มาตะไคร้ป่า
อืด กำลังเปลี่ยนผืนสะดุ้งครับผม เปลี่ยนผืนผ้าใบครับโอ้ยตาข่าย อันนี้ก็สิประมาณจักสิบศอกมั้งนี่ สิบศอกก็พอ สิบศอกบ่ครับนี่ เก้าศอกคือกัน เก้าศอกนี่ก็ที่สามเส้นเนาะ เก้าศอกสามเส้น โอ้ โหกันนะคุณ เพิ่นเริ่มถือแล้วสะดุ้งมันเริ่มคำครับ สะดุ้งเพิ่นก็เริ่มถือ อุ้ย สวยงามมากเลยมองนี่ ห่วยปลาตัวนี้สมาบอนใหญ่แท้ ก็เจ้ากันย่างมาหาเล่นน้ำอยู่เด้ครับ ก็เจ้ากันย่างมากินลมชมวิวเล่น มันย่ามมาแรง โอ้ย สองคนตัวนี้ ไปกว่าปลาเก๋กัน อืม เป็นเหลี่ยมมามาก
เดี๋ยวขึ้นตัวกับมันเห็นมันพอเห็นอยู่นี่
นะ พามาเบิ่งแหจากบาท อ้าวพ่อใหญ่ จวด เป็นแหหน่อยๆสิหนักเถอะเด้ ว่าหนักก็บ่ได้มันสิบ่ทันป่าน้ำมันไหล กระแยง ปลากระแยงปลากระแยง ปลากระแยงครับ ครับผม ตบท้ายด้วยคลิปจากคลิปจากล่าคลิปนี้ก็แผลของพญายวานขาถนนนี่แหละครับ ซืด ฮ่า ดี สโล พายเรือป่ะครับ ฮะ รถตกน้ำเด้อ อู้ อุ้ย อาญะอาญะ
อันนี้อันนี้สิน
เอ้ย ครับผมเฮากะ ขอฝากช่อง YouTube ของเฮานะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ก็ขอจากลาครับผมขอบคุณครับ